ประเด็นเรื่องของสนาม นัดชิงชนะเลิศเนี่ยนะครับ ก็ มีสัมภาษณ์หลังเกมของมาซาดะอิชิไม่รู้ว่าเอามาใช้ได้ไหม ไม่ได้มาเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้อีกอ้าวเหรอนึกว่าเขาเป็นภาพข่าวแจกมาอ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เป็นภาพที่เขาเหมือนกับเขาทำหน้าเลิ่กลั่กหน่อยอะไรเงี้ยนะ เขาก็ไม่รู้ไงซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วก็อาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าด้วยการพูดคุยกันเนี่ยผมว่าจริงๆก็ต้องแจ้งกันทุกทีมเพราะว่าสโมสรรู้แล้วแต่โค้ชไม่รู้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ แต่จนมาถึงนัดชิงแล้วเนี่ยโอ้โห พอสัมภาษณ์ปุ๊บเขาก็งงไงว่าอ้าวทำไมไม่เตะบ้านของทางแบงค็อกแต่ต้องไล่ที่มาที่ไปเมื่อกี้ไปจัดรายการที่ BG เนี่ยก็คุยแลกเปลี่ยน กับพี่บับเบิ้ลแล้วก็อุ้ยอายไปแล้วนะครับว่าถ้าเราไล่ตั้งแต่เหตุการณ์จากข้อ1ถึงข้อ10เนี่ย มันจะไม่มีประเด็นอะไรเลยครับมันจะต้องคุยกันเพื่อให้มันเกิดการยอมรับกันได้ เดี๋ยวผมดูข้อความหน่อยไม่รู้มีคนถามไหมเรื่องนี้น่าจะมีนะ น่าจะมี ถามเรื่องสนามนัดชิงโอเคมีถามมาครับแล้วเดี๋ยวไว้คุยหลังเกมของทั้งสองคู่อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรื่องนี้ก็อาจจะได้ชี้แจงกันหน่อย เรื่องของสนามนัดชิงชนะเลิศเนี่ย ที่จะใช้กันที่ สนามมธ.รังสิตเนี่ยนะครับ คือมันมีการประกาศไว้ตั้งแต่การจับสลาก ประกบคู่ในรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอล FA คัพอยู่แล้ว เขาก็จะบอกว่านัดชิง จะไปต่อวันที่ 28 พฤษภาคมนะกับรายการนี้แล้วสนามเนี่ย ก็คือสนามมธ.รังสิต จุดแรกเลยนะครับ ที่ถือว่า วันนี้ อาจจะไม่ได้มองกัน แบบครบทุกมิติ ซึ่งไทยลีกผิดไหมถ้ามาถึงปลายทางตรงนี้ ไทยลีกก็อาจจะผิดในมุมที่แฟนบอลบางท่านบอกว่าเฮ้ย คุณก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวถ้ามันประกาศออกมาไม่ว่าบางคนจะรู้หรือไม่รู้เนี่ยเขาอาจจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าอ้าว แล้วทำไมไม่ตัดไฟต้นลมแต่แรกล่ะ ไม่ต้องมีสนามของ4ทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศไปเลย ทั้งสนามของเทโรไม่ต้องมีบุรีจินดาสนามของบุรีรัมย์ที่ช้างอารีนาไม่ต้องมีสนามของแบงค็อกเนี่ยทรูสเตเดียมเนี่ยไม่ต้องมีสนามแพสสเตเดียมของการท่าเรือไม่ต้องมี คราวนี้ พอ ไม่ได้มีการชี้แจงกันก่อน แล้วก็คิดว่าจะไม่เกิดประเด็นเนื่องจากว่าคงคิดอยู่2เรื่องคือ1แบงค็อกอาจจะไม่มาถึงรอบชิง ซึ่งมิตินี้ก็ไม่ควรคิด เพราะว่ามันเกิดขึ้นได้ถูกไหม มันอาจจะเป็นทั้ง2มิติคือแบงค็อกไม่ได้เข้าชิงแล้วก็สามารถที่จะมาถึงได้ พอเลยจุดนั้นไปปั๊บเนี่ย แล้วมาถึงปลายทางตรงเนี้ยที่มีการเจอกันของแบงค็อกกับบุรีรัมย์ก็ทำให้บางคนคิดได้ว่าเฮ้ย ทำไมถึง ไม่ได้รอบคอบในการที่จะ หาสนามอื่นที่ไม่ใช่สนามของ4ทีมนี้ แต่ในมุมของไทยลีกผมก็เข้าใจนะครับว่าถ้าเขาคิดว่าเอ้าก็ประกาศล่วงหน้าไปแล้วอะ ตอนที่ยังไม่รู้คู่ชิงก็ไม่ดราม่ากันแต่พอมาเจอกันตรงนี้เอ้ามีปัญหาทันที มันก็มีที่มาที่ไปที่ต้องชี้แจงให้ทราบเหมือนกันนะครับในมุมของไทยลีกเนี่ยผมคิดว่า เขาแจ้งล่วงหน้าแล้ว ผมก็เห็นใจไทยลีกและผมก็เข้าใจสถานการณ์ว่า ก็ต้องรับรู้ด้วยกันทุกฝ่ายนะเพราะ4ทีมในรอบรองชนะเลิศเนี่ย คุณรับรู้อยู่แล้วว่ามันจะไปเตะที่นี่ แฟนบอลอาจจะไม่ติดตามข่าวก็ไม่เป็นไรแต่ทีมรู้หมดแล้วครับว่าต้องมาที่สนามของแบงค็อกอยู่แล้วครับ ประเด็นต่อมาที่ต้องพูดคุยกันก็คือว่า แล้วทำไมถึงต้องเป็นสนาม ของแบงค็อก มันไปสนามอื่นไม่ได้เหรอ สนามของ BG ได้ไหม สนามของ BG ก็ติดแข่งขัน U17 ชิงแชมป์เอเชีย ตอนนี้ก็เตรียมสนามอยู่ก็พยายามให้พร้อมที่สุดตอนนี้ก็มีโปรแกรมในบ้านของ BG เหลืออย่างเดียว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละ เพื่อให้ทีมชาติได้ใช้เพราะเป็นสนามหลักด้วยนะครับของ U17 ชิงแชมป์เอเชีย สนามของเมืองทองได้ไหม สนามเมืองทองเนี่ย ก็ติดนัดชิงของฟุตบอลลีกคัพ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยลีกคัพนัดชิงไปจัดที่ BG ซึ่งลีกคัพจะชิงวันที่ 21 พฤษภาคม FA คัพเนี่ยชิง 28 ฉะนั้นก็ไปใช้ไม่ได้ว่าสนามมันก็อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับเขาก็อาจจะแบ่งสนามก็ด้วย สนามอื่นเป็นยังไงบ้าง ก็เล่าให้ฟังในเชิงธุรกิจครับ ด้วยความที่สนามของมธ.เนี่ย คือมันไม่ได้มีสนามที่เป็น brand conflict ภาษามันก็คือเหมือนกับ มันไม่ได้มีชื่อสินค้าที่มันไป เป็นคู่แข่ง กับทางเครื่องดื่มตราช้างนั่นแหละ เพราะว่าบางสนามต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นของอีกแบรนด์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีเนี่ยทางสปอนเซอร์เขามีปัญหา ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ตอนที่ท่าเรือเป็นแชมป์ FA คัพปี 2019 เนี่ยไปใช้ที่ Leo Stadium บ้านของ BG ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงโควิดก็หาสนามก็ไม่ได้เหมือนกัน BG ก็บอกว่ามาใช้ได้เลย แต่ของช้างเนี่ยคุณก็มาแล้วคุณก็ มาปิดลีโอให้หมดแล้วก็เอาช้างไปลงนี่พูดกันตามตรงเลยนะครับซึ่ง BG ก็มีปัญหาอยู่แล้ว แต่คุณต้องมีงบประมาณในการที่จะปิด ทุกอย่างที่เป็นลีโอหมดแล้วช้างใส่เข้าไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดแน่นอนแหละก็สนามที่พร้อมที่ต้องจัดแล้วมันมีเงื่อนไขหลายอย่างใช่ไหม เรื่องของ ความจุสนามการเดินทางที่มันแน่นอนแหละสปอนเซอร์เขาก็อาจจะไปตั้งบูธไปไกลมากก็ไม่ได้ ก็เลยเป็นที่มาที่ทางไทยลีกก็คงคิดแล้วล่ะครับว่ามันต้องออกมาเป็นมุมนี้ และที่สำคัญเนี่ยคุณจะไปใช้ไหนอะสนามศุภชลาศัยก็ไม่ได้ ราชมังคลาก็ช่วงเดียวกันก็เมื่อกี้ก็คุยไปแล้วน่าจะมีคอนเสิร์ตแบ็คพิงค์ นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยราชมังคลาเขาเป็นพวก ลานอเนกประสงค์ก็แล้วพูดตามตรงกันแหละคือไปว่าก็ไม่ได้เพราะเวลาเขาเปิดจองคิวเนี่ยเขาให้กีฬาจองก่อน แต่ว่าสมาคมเองก็ไม่ได้ชัดเจนที่จะไปจองซึ่งจองมันก็จะต้องมีโปรแกรม book ไว้ชัดเจนแล้วก็ต้องจ่ายเงินเขาถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้ แต่ณวันนี้เนี่ยสมาคมเองก็งบประมาณน้อยอีกมาใช้ที่นี่เนี่ยตอนอาเซียนคัพเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือแน่นอนแหละได้ราคาจะเป็นตั๋วเด็กด้วย ยิ่งไปอุ่นเครื่องเนี่ยของทีมชาติเนี่ยที่ BG ไปเก็บตัวฝึกซ้อมเนี่ยช่วงหลังเนี่ยสโมสร BG ไม่ได้เก็บตังค์เลยนะครับทีมชาตินี่ได้ประโยชน์เต็มๆไปเลย เวลาทีมชาติลงแข่งขันที่ BG เนี่ย ก็สบาย สมาคมก็แทบไม่ต้องออกตังค์อะไรอยู่แล้วนะครับฟรีตลอด อันนี้เป็นสนามที่ไม่ได้มีผลในเชิงของธุรกิจนะครับคนก็ถามมาอีกเนี่ย สนามชลบุรีได้ไหมนะครับ ไอ้ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงให้ไปตรงนั้นแต่ที่แน่เนี่ย ผมว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางต่างๆด้วยนะในมุมมองไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันหรือคิวสนามชลบุรีอาจจะไม่ได้ก็ได้นะครับ น่าจะมีเหตุผลที่เขาคุยกันเคลียร์ชัดเจนแล้วถึงไปลงล็อกที่นี่แล้วมีการประกาศล่วงหน้า แต่ถ้าเกิดว่า จะคุยกันหลังจากนี้แล้วเปลี่ยนสนามอีกเนี่ย ผมว่าในมุมมองผมนะผมว่าไม่เห็นด้วยนะครับไม่ใช่ว่าผมจะไปเข้าข้างแบงคอกนะ ว่าเฮ้ยจะอยากให้แบงคอกได้เปรียบไม่ใช่หรอกครับ บุรีรัมย์ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยไปชนะที่นี่ สมัยก่อนกว่าที่แบงคอกจะชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ยไม่ง่ายนะครับที่สนามแห่งนี้ เก่งจริงไม่ต้องสนใจครับสนามไหนก็ได้ ซึ่งแบงคอกเองก็คงไม่ได้คิดเหมือนกันว่า จะมาถึงนัดชิงถูกไหม เพราะไม่งั้นเนี่ยกลายเป็นว่าสรุปแล้วเรื่องนี้คือแบงคอกผิดนะ แบงคอกไปเข้าชิงเลย กลายเป็นประเด็น ซึ่งจริงเนี่ยผมว่าคิดไปมิตินั้นก็ไม่ได้อีก เอาเป็นว่า ต้องยอมรับเงื่อนไขในมุมผมนะครับเพื่อ ให้มันเป็นมาตรฐาน เพราะว่ามันค่อนข้างชัดอยู่แล้วว่าเขามีการบอกกันล่วงหน้าถึงแม้ว่ามันอาจจะ มีประเด็นสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เข้าใจซึ่งอันเนี้ย เราพยายามอธิบายไปแล้วว่ามันเป็นมิตินี้นะครับ อีกเรื่องนึงที่ต้องเล่าให้ฟังว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องแรกของโลกเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย มันก็มีฟุตบอลในรายการโอ้โหระดับ ต่างประเทศมากมายนะครับ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันมีหลายอย่างเหมือนตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเปิดดูแป๊บนึงบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็เคยเล่น นัดชิงนะ
กับเชลซีครับ
เล่นในบ้านของตัวเองเนี่ย มีนะครับใช่ป่ะเจอ
เจอเชลซีเชลซีชนะ
เชลซี แล้วเชลซีก็เป็นแชมป์ตอนนั้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วเอาจริงๆของแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ย ก็ประกาศสนามล่วงหน้าไว้เหมือนกัน คือตอนนั้นเนี่ยมันก็โอ้โหถ้าบางทีมไปชิงโอ้เขาไม่ด่าบ้ากันตายเลยก็เหมือนกันใช่ไหมผมว่ามันไม่น่าแปลกอะไรนะครับ นี่ก็คือ เรื่องที่น่าจะพอคุยแล้วให้ทุกคนเข้าใจได้นะครับส่วนมุมที่แบบว่าเฮ้ยโค้ชเขาจะไม่รู้ อะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของสโมสรบุรีรัมย์ต้องไปคุยกับทางอีชีเองนะว่าทำไมถึงไม่ได้บอกกันนะครับเพราะทุกสโมสรที่เป็นตัวแทนเนี่ยวันนั้นไปจับสลากรับทราบอยู่แล้ว ผมว่าที่เป็นมองในเรื่องดีนะอย่าไปสนใจในเรื่องสนาม อันนี้เราอธิบายเฉพาะบางท่านเนี่ยจะไม่เข้าใจเนาะบางท่านที่เข้าใจแล้วเนี่ยผมว่าเราไปกันต่อได้ ผมจะบอกว่าไอ้เคสเชลซีกับบาเยิร์นเนี่ย คุณลองคิดดูนะ มันก็เหมือนกันถ้าบุรีรัมย์บุกไปชนะแบงคอก ในบ้านได้เนี่ยที่สนามกลางเนี่ย แต่สุดท้ายมันก็เป็นรังเหย้าของแบงคอกมันก็จะสะใจแฟนบุรีรัมย์ถูกไหมล้างแค้นจากเกมลีกล่าสุดที่แพ้ด้วย แล้วมันก็ทำให้ story มันได้เพราะมันเป็นสนามที่บุรีรัมย์เพิ่งแพ้มาล่าสุดและทำให้ไม่สามารถปิด job ด้วยการเป็นแชมป์ไร้พ่ายได้ ไปเอาคืนตรงนั้นเนื้อเรื่องดีแล้วแฟนบอลบุรีรัมย์ก็จะแห่กันอีกเยอะแฟนบอลของแบงคอกก็จะแห่กันมาอีกเหมือนกันรวมถึงแฟนบอลทีมอื่นๆที่อาจจะอยากไปดูฟุตบอลนัดชิงตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงเนี่ย FA คัพฤดูกาลที่แล้วเนี่ยที่บุรีรัมย์เป็น3แชมป์ เฮ้ยคุณก็ชนะโคราชที่นี่นะ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรเลยที่จะต้องไปนั่งดราม่ากันเรื่องนี้ผมเข้าข้างไทยลีกนะ ผมว่าข้างไทยลีกที่เป็นฝ่ายจัดผมรู้สึกว่า เขาประกาศไปแล้วแต่ในมุมของการสื่อสารในข่าวเนี่ยอาจจะมีบางช่วงที่ขาดตอนไปเช่น คุณมีข่าวของ FA คัพมาเยอะเนี่ยแต่คุณไม่ได้พ่วงท้ายไปหน่อยว่าสำหรับรอบชิงชนะเลิศใครเข้าชิงจะไปเตะวันที่28นี้สนามนี้อะไรเงี้ยคือถ้าใส่ไว้บ่อยเนี่ยบางท่านที่ไม่ค่อยติดตามข่าวก็อาจจะได้เห็นอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเนื้อหา message ว่าใครเป็นแชมป์ได้เงินรางวัลเท่าไหร่รองแชมป์เท่าไหร่เนี่ยคุณใส่มาตลอดรวมถึงได้โควต้าไปเล่น AFC Champions League คุณใส่มาตลอดแต่ message สำคัญที่อาจจะมองข้ามตรงนี้ไปเนี่ย ก็อาจจะทำให้บางท่านไม่เข้าใจนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมว่า ไม่มีปัญหา ดูจากข้อความตรงนี้ ได้หมด มันดีโอ้โหผมไม่อยากไปเลย น่าดูนะคือท่านในแง่ของสปอนเซอร์เนี่ย ไม่ต้องเดินทางไกลแฟนบอลไม่ต้องเดินทางไกลนะครับในมุมนี้นะคือจริงๆถ้าจะออกไปอย่างเช่นไปสุพรรณไปราชบุรีไปได้ แต่ถ้าสปอนเซอร์เขาอยากจะเลือกตรงนี้ซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนะเพราะเขาเป็น คนจ่ายเงินให้เกิดรายการนี้ผมว่ามุมนี้ไทยลีกก็คงต้องเสนอไปที่สปอนเซอร์เหมือนกันว่าเฮ้ยทางช้างจะเอายังไงอันนี้คือมุมที่มันต้องเกิดขึ้นในหลายมิตินะครับคือเราจะไปคิดในแง่อย่างเดียวว่าเฮ้ย จะไปเปลี่ยนสนามไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้คลิปนี้ออกไปปุ๊บ มีการคุยแล้วเปลี่ยนสนามโอ้อันนี้ก็ไม้หลักปากขี้เลนสุดๆเหมือนกันนะ อันนี้ก็ทุเรศไปนะครับบอกได้เลยว่าไม่ควรเกิดขึ้นกับไทยลีกคุณก็ต้องแข็งไปเพราะว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องอยู่แล้วครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อใครและสิ่งที่คุณต้องโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้ตัดสินครับผมบอกเลยว่าผู้ตัดสินต้องเป็นเป่าระดับฟีฟ่าแต่รอบรองแล้วครับ คู่ใหญ่ๆด้วย ก็กลายว่าฝั่งของคนจัดผู้ตัดสิน ก็เหมือนว่าคุณไม่ได้ดูเลยเหรอว่าใครเขาเป่าทีมไหนมีปัญหา ผมว่าวันนี้ไม่ควรนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยบุรีรัมย์ก็จะโดนอีกก็จะเพ่งเล็งกันอยู่อย่างเงี้ยคือกลายว่าที่ผมบอกเสมอนะถ้าใครติดตามผมจะบอกเสมอว่าคนจัดผู้ตัดสินนี่แหละมันทำให้สโมสรเนี่ยทะเลาะกันแฟนบอลทะเลาะกันแล้วด่ากันเองเพราะว่าเหมือนคุณไม่ได้เข้าใจเลยว่าการจัดผู้ตัดสินคุณภาพในบ้านเราเนี่ยมันก็มีอยู่ครับเยอะแยะตอนนี้ก็มีฟีฟ่าลีก4คนแล้วคนใหม่ล่าสุดก็คุณวิวัฒน์จำปาอ่อน ก็เป็นผู้ตัดสินที่มีคุณภาพแล้วค่อยๆขึ้นมา มันไม่เห็นจะแปลกตรงไหนเลยที่จะต้อง เฮ้ยคนที่ตัดสินไม่ได้ ภูมิลำเนาไม่ได้อะไรเงี้ยผมว่าไม่เกี่ยวนะครับคือถ้าเขาเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วเขามีอนาคตที่จะไประดับโลกเนี่ยเขาคงไม่ทิ้งอนาคตง่ายๆหรอก ถูกไหมเท่านั้นเอง